วันนี้มาดูกันนะครับว่าไข่ฟองนี้จะเข้าไปอยู่ในขวดปากแคบแบบนี้ได้อย่างไร ต่อด้วยเรื่องราวของปลวกสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่มีอายุยาวนานหลายล้านปี สวัสดีครับ พบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับว่าจะทำให้ไข่ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าปากขวดนี้นะครับ เข้าไปอยู่ในขวดได้อย่างไรนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูนะครับ ตอนนี้ผมก็จะปักเทียนไขนะครับ ไว้ที่ไข่ด้านบน สักสองแท่งนะครับ แล้วเราก็จะจุด เทียนไขนะครับ ดูนะครับ แล้วก็เอาขวดนะครับเนี่ย คว่ำบนเทียนไขนะครับ อย่างนี้นะครับ ดูนะครับ ในที่สุด สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มีไข่ต้มสุกนะครับ แล้วก็มีขวดปากแคบ มีเทียนไขนะครับ แล้วก็ไม้ขีดไฟ มาดูกันเลยครับว่าทำอย่างไร เราก็เอาเทียนปักอยู่บนไข่ก่อนนะครับ สักสามแท่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จุดเทียนไขนะครับ โอเคครับ แล้วก็เอาขวดนะครับเนี่ย ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ในที่สุด เราก็สามารถนำไข่ใส่เข้าไปในขวดได้อย่างนี้ไงล่ะครับ ในที่สุด อีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะเอาไข่ใส่เข้าไปในขวดได้นะครับ โดยใช้กระดาษทิชชู่ที่จุดไฟแล้วก็ใส่ลงไปในขวดดูนะครับ จุดกระดาษทิชชู่ให้ติดไฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราใส่เข้าไปในขวดอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเอาไข่ใส่ไปในขวดนะครับ ดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ไข่ก็จะถูกดูดเข้าไปอยู่ในขวดอย่างนี้ไงล่ะครับ สาเหตุที่ไข่ที่มีขนาดใหญ่กว่าปากขวดนะครับเข้าไปในขวดได้ก็เพราะว่าเมื่อเราจุดไฟในขวดจะเกิดความร้อนนะครับอากาศในขวดจึงขยายตัวและลอยออกจากขวดทำให้ความดันอากาศที่อยู่ในขวดลดน้อยลงกว่าความดันอากาศภายนอกนะครับความดันอากาศที่มีมากกว่าจึงดันให้ไข่ตกลงไปในขวดได้ไงล่ะครับเราสามารถนำหลักการทางวิทยาศาสตร์ในเรื่องของความดันที่แตกต่างนะครับไปใช้ในการทำห้องสะอาดเพื่อผลิตชิปคอมพิวเตอร์ได้นะครับโดยทำให้ความดันภายในห้องนี้สูงกว่าข้างนอกนะครับทำให้ฝุ่นละอองและก็สิ่งสกปรกต่างๆนะครับไม่สามารถเข้าไปอยู่ในห้องได้นะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลวกนะครับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่ยังคงรักษาเผ่าพันธุ์ได้จนถึงทุกวันนี้ ปลวกตัวแรกของโลกถือกำเนิดเมื่อประมาณสองร้อยยี่สิบล้านปีมาแล้วนะครับปัจจุบันมีปลวกมากกว่า สองพัน ชนิดทั่วโลกในประเทศไทยนี่เองก็มีนับร้อยชนิดนะครับ จอมปลวกนะครับหรือว่ารังของปลวกเนี่ยถือเป็นอาณาจักรของแมลงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ซับซ้อนมาก ในหนึ่งจอมปลวกเนี่ยก็จะมีนางพญาปลวกที่ทำหน้าที่ผลิตปลวกจำนวนนับหมื่นนับแสนตัวโดยจะมีปลวกงานปลวกทหารและปลวกสืบพันธุ์แบ่งแยกกันตามปลวกสืบพันธุ์นะครับเมื่อโตเต็มที่ก็จะมีปีกยาวหรือที่เราเรียกว่าแมลงเม่านั่นเองนะครับเมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์ก็จะออกมาจากรังนะครับจับคู่เพื่อผสมพันธุ์แล้วก็แยกออกไปสร้างรังใหม่ต่อไปครับปลวกถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ไปทั่วโลกนะครับวิธีกำจัดปลวกที่ได้ผลดีก็คือเราต้องกำจัดนางพญาปลวกให้ได้ปัจจุบันมียาแบบเหยื่อล่อให้ปลวกงานกินนะครับแล้วนำกลับไปยังที่รังให้นางพญากินซึ่งจะเป็นวิธีกำจัดนางพญาปลวกให้ตายและปลวกอื่นก็จะตายตามในที่สุด หากคุณผู้ชมมีการทดลองที่น่าสนใจหรืออยากจะส่งคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาได้ที่
isci at thaipbs dot or dot th.
พบกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ isci ความฉลาดแบบยกกำลังสองนะครับในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ